อืม
บ่าวเตียงซื้อพัดลมมาแต่บ่มีไผ
เอ้าคือว่าจังซั่น
ไผเพิ่นปลดแล้ว
ไผปลดแล้ว
แม่นเพิ่นให้ปลด
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ตามประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อพี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้กับบ่าวเสียงก็เดินทางเข้ามาบ้านดงหมากแงว อ่าเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อพี่น้องเนาะ โดยก็สิเข้าไปถามไทย อีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวของอ่าน้องตุ๊กน้องติ๊กพี่น้องเนาะ โดยเป็นจังไดต่อพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็บ่ได้แวะเข้ามาหาเพิ่นก็ อ่าเกือบอ่านานเติบแล้วพี่น้องเนาะ อ่าครอบครัวเพิ่นคือว่าอันเพิ่นสิได้สร้างห้องน้ำห้องในบ่ซั่นพี่น้องเอ้ยเด้อ โดยเดี๋ยวบ่เสียงสิเข้าไป อ่าถามไทยอัปเดตให้พ่อพี่น้องเฮาได้รับได้ชมกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะ โดยซึ่งครอบครัวนี้ก็ อ่าบ่เสียงสิเข้ามาอัปเดตพี่น้องเนาะกับมีทางก่อนหน้าก็ อ่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีอ่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้มอบหมายให้บ่เสียงน่ะมาเป็นสะพานบุญ ให้ที่อ่าไอ้เตียวเพิ่นนำลาพาจากไปนะพี่น้องเอ้ยโดยมามื้อนี้ก็บ่เสียงคือสิเข้ามาอัปเดตว่า อ่าครอบครัวเพิ่นน่ะมีหยังเปลี่ยนแปลงไปแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดต่อดำรงชีวิตพี่น้องเนาะ โดย อ่าไปเบิ่งไปรับไปชมนำกันเลยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ อ่ามาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยมาช่วง อ่าตอนเที่ยงพี่น้องเนาะ แดดพี่น้องเอ้ยแสบป้าบีบีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยไปทักทายสบายดีเพิ่นเพิ่นอยู่นำกันจักคนเนาะบ้านเฮือนซานเพิ่นตอนนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ อ่าถือว่าหน้าบ้านเฮือนซานก็ อ่าสะอาดสะอ้านอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะปลูกหมาก อึหมากหยังเนาะเป็นลามเครือได้ตอนนี้ อ้าวไปเสเบิดอันนี้เนาะ อ่าสบายดีน้องตุ๊ก สบายดี
สวัสดี
อ้าว อืมเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ อ้าวเสียบไม้ให้บ่เสียงหน่อย อืม อ้าวหนุ่มมือเป็นแล้วนี่เนาะ
โดย
<laughs> สบายดีละ เอ
สวัสดี
อ <laughs> จักเดือนจักปีแล้วนะน้องเจ้าเสียงลืมเลยฮอดดบ่ปี
บ่รู้ กาย
กายแล้วเนาะ
โดย
ว้าฮ้อนแท้นี่ อืมเป็นจังไดเนาะ เสียงแวะเข้ามาเล่นน้ำมื้อนี้บ่ได้เข้ามานานเลย อ่าเป็น อ่าใช้ทั้งพ่อทั้งอันอ้ายน้องเจ้าไปใส่เบิด
เพิ่นอยู่เทิง
ทั้งเฮือนบ่
โดย
เอ้ย อ่ะโอเคเนาะสะเนาะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปทักทาย ทางพ่อเจ้ากันเด้อเสยเด้อเพิ่นอยู่เทิงพุ่นบ่
โดย โดย
อ๋ออืมอืมอืม เอ้าสบายดีบ่าว อ่าแต่งตัวหล่อแท้สิไปทางใดนี่ อยู่เฮือนบ่
มาแต่ดำหน้ากาบน้ำ
อ้าวเด้อสบายดีน้อง เออเป็นจังไดเนาะ
มาแต่ดำหน้าอยู่ซอยแม่
<laughs> พ่อเพิ่นกันเนาะเนี่ยลงมาก่อนพี่น้องเอ้ย เลย สบายดีอ้าย อืมพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ โดย มาแต่ใส่นะกินนี่ฮะ
ดำนา
มาแต่ดำนาแหละ
ดำนาแม่อยู่บ้าน
อ๋อมาแต่ลำนาบ่
เลย
เอ๊ะ
หน้าเจ้าของบ่
นาย่า
น้า อ้ายและน้าแม่
อืมพอดีกะแวะเข้ามาเล่นน้ำมื้อนี่ ฮ้อนเนาะ
บ่าวเตียงซื้อพัดลมมาแต่บ่มีไผ
อืม เอ้าคือว่าจังซั่น
ไผเพิ่นปลดแล้ว
ไผปลดแล้ว
แม่นเพิ่นให้ปลด
อ๋อ
เพิ่นบ่ให้ใต้นำ
คือว่าจังซั่นเนาะ อืม บ่เตียงน่ะซื้ออันพัดลมมาให้
แม่น
โดยบัดนี้อัน ไฟนั่นเพิ่นตัดออกซั่นบ่
แม่น เพิ่นตัดออกไปใส่ค่าไผแหละยามมื้อแลงมาแล้วเพิ่นโทษ
อืมเอาให้ถ้าไปให้เพิ่นต่อให้อีกบ่ได้บ่ล่ะ
จักแหละสิขอต่อนำอ้ายหมาน
อ๋อแต่บ่จ่ายค่าไฟช่วยเพิ่นบ่หรือว่าแบบใดน่ะ
จ่ายจ่ายค่าไผแหละตอนตอนเช้าตอนแลงมาแล้วเพิ่นโทษ
อื
เพิ่นปลดออกเลย
ม เออปลดออกเลยเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ต่อให้เลยเนาะ
บ่
อ้าวเนาะก็มืดได้อันนี้เนาะ เอาใช้สายได้ซะคือบ่มี
กู้ไว้แหละ
กู้เก็บไว้แล้ว
แม่น
อื
แม่นว่าตากแดดไว้เพิ่นสิอันนั้นเด้
ม เลยเลย กู้ออกได้เนาะ มื้อนี้อันสิไปต่อซะนะเจ้าว่าฮะ
ต่อเฮือนอ้ายหมานเฮือนบ่าวหมาน
อ๋อเพิ่นไอ้มานเนาะ
แม่น
เพิ่นถามเพิ่นเพิ่นสิให้ต่ออยู่บ่
ยังบ่ได้ถามสิไปขอต่อไปเบิ่งหั้นแหละ
อืมลองถามเพิ่นเบิ่งเนาะซะเนาะ
โดย
เพื่อเพิ่นให้ต่อนำ มันยังบ่แม่นไผของเฮาแหละมันก็ยากเนาะ
แม่นทำอิฐว่าสิต่อไผตัวเองบัดแล้วเราอะไปซื้อสายไผก็ได้เดี๋ยวกูจะให้ต่อนำเราอะ แล้วก็พ่อน้องก็ไปซื้อซื้อสายไผ
อืม
ต่อประมาณได้เดือนหนึ่งแล้วเพิ่นก็ปลดบัดนี้
อื
เพิ่นถอดออกเลย
ม
จ่ายค่าไผแล้วเพิ่นก็ถอดออก
ถอดนี่ก็อันซุมน้องก็กู้สายไฟมาเก็บไว้เลยบัดนี้ฮะ
แม่นได้เพิ่นถอดได้สองมื้อแล้วก็ไปกู้สายไผบัดนี้
อืม อืม อ้าวเนาะ แบ่มีจักโตนะตอนนั้นฮะ
จักโตพอแบ่นะแบ่นะ แปดโต
โอ้ได้แปดโตแล้วบ่
แม่นซื้อได้แปดโต
อ๋อตัว น้องตุ๊กนี่ก็ เฝ้าแว่ได้บัดนี้เนาะ
ยังเหลือแบ่สองโตเอาไว้เลี้ยงเองอานะเอาไปไว้ให้ย่าเลี้ยงเอาให้ย่าเลี้ยงซอย
อืมเอาแวงไปให้ย่าเจ้าเลี้ยงอีก
แม่น
แต่อยู่น้ำตัวนี้เดือสองตัวบ่
สองโต
อ๋อ
สามบ่ สามโตตัวหนึ่งลูกแม่น
เหลือสามตัว
นี่ก็เป็นวัดอันนี้ก็ได้
บ่
บ่มีเงินซื้อยาให้เพิ่น
อาบน้ำอาบในเนี่ยเนาะเรียกว่าเพิ่นฮอด
อืมอาบเลยเพิ่นเป็นหวัด
เป็นบัดบ่
เสร็จเอาบัดนี้
อืม
อาบเลยเอกะขี้มูกล้างขี้มูกไหล
โดย
อยู่ดีอยู่ดี
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มัน
กินกินกับสัง จะเพิ่นกินกับหยังแหละถามน้องตุ๊ก
น้องโต๊ะกินกับหยังกับข้าวมื้อนี้ฮะมีแนวกินอยู่บ่
กินกับผัก
ผักหยังล่ะ
ต้มเออผักอันนี้บ่ ยำอื้อบ่
ย้อนอึ
ย้อนมาอื้อนี่
โดย
ลวกบ่
โดย
อ๋อกินกับหยังนมจ้ำแจ่วซั่นบ่
โดย
อยู่ดีๆอยู่ดีๆบ่ดื้อ
บ่มีของกิน
อืม เลย
อ่าตีนน่ะ
บ่ได้ไปหาเห็ดปวกบ่ <laughs> เห็ดปวกออกได้
แม่นมื้อนั้นก็ได้อยู่นี่แหละพอดีบ่าวเตียงมาก็เลยเอาให้เพิ่นมื้อแกง
อืม บ่
ปันกันกิน
อืม ใช้อีกผู้หนึ่งนะสน้องติ๊กเด้
อยู่ในบ้าน
น้องติ๊ก เกิดว่าสิ
เพิ่นไปเล่นในบ้าน
ไป
เพื่อน
เข้าไปใน
ลิ้นใน
ไอ้มา
บ้านบ่
บ้าน
แต่เช้าผู้ได้เข้าไป
อะไร
บางมื้อก็ค่ำออกมา
โอ้ย
เพิ่นน่ะไปแดกกับตัวเอื้อไปเลี้ยงแบกก่อนเด้อ
ไปเล่นน้ำมูเลย ไปกินข้าวน้ำกับไปออกไปเลย
ซื้อขนมกินมันไปหาจังหาน้ำหมกน้ำไม้มาขายแล้วก็ซื้อขนมกินบ่ได้เข้ามาเฮือนเลย นอกจากค่ำจังมาเฮือนเพิ่นพู้นน่ะ
อ๋อ
บ่มักอยู่เฮือน อยู่เฮือนแล้วผิดกันบ่ถูกกัน
<laughs> อยู่นำกันเนาะคือว่าแหละ
แล้วให้เขาไป ไปคนละทาง
ห่างๆกันเนาะ
อยู่ดีๆ
<laughs> เป็นจังไดเนาะอันคือว่ายินว่าเฮ็ดห้องน้ำห้องในเนาะเป็น คืบหน้าน่ะบ่มีพอได้นั่นน่ะบ่
บ่พอส่ำนั่นแหละ บ่มีไม้อันนั้นไม้เส้นมุงหลังกะสีเด้
ห้องน้ำ อื
ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
มบ่มีไม้เส้นซั่นบ่
แม่น
ตอนนี้อัน ได้หยังแหน่ใส่ห้องน้ำเจ้า
ได้กำลังกะสีกับเสาอยู่เสาอะ
อุปกรณ์ สังกะสีกับเสา
แม่น
เป็นเสาปูนบ่คือเสาไม้เนาะ
เสาไม้
เสาไม้ อ๋อสังกะสีนี่น่าจะครบอ๋ออันนี้บ่
แม่นอันนี้แหละ
อืม อ๋อพุ่นได้เนาะห้องน้ำเนาะ
โดย
ไปอยู่ข้างๆกัน อืม อ่าสะเนาะเอาเชียงแวะมาเล่นน้ำเด้อมีแต่กับอันขนมเด้อมาฝากเด้อ โดยอ่ะ แบ่งกันกินเนาะ
อืม
บ่ได้ไปรับจ้างลำไม้ลำหน้านำบ่ล่ะ
บ่มีก็ไปดำนาหญ้า ดำนาซอยลุง
อืม
ก็บ่ได้ไปทางใด
ก็คือ อ่าทั้ง
ไปก็ย้านบ่กุ้มค่ำผู้นี้มันซ้อเด็กน้อยเอาบ่กุ้ม
อืม
มันห่าง
เอออัน ไปก็ส่วนหลายก็เอาน้องเจ้าไปนำบ่
แม่นเอาไปนำ
ไป อ๋อ
ให้เพิ่นให้มัน
ป้าไปเฮือนนี่สิน้องตุ๊กกับน้องติ๊กเอาบ่คุ้มบ่
บ่กุ้ม แม่นเพิ่นให้
อ๋อ บ่อยู่เนาะ
เพิ่นบ่อยู่อยู่แต่แอบ
อ่ะถือว่า ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแต่ว่าก็ ตรงนี้เจ้าก็ไปเฮ็ดน้ำยา
โดย
อืม
หากไปก็บ่กุ้มค่ำเนาะ
<laughs>
มาก่อน
โดย
มันบ่มีน้ำเด้ฝนฝนบ่ตกทางพู้น
อืมฟ้าฝนบ่ตกบ่ทางนี้ฮะ
แม่นตกเมื่อคืนนี่ก็พอขี้ดินลาย ได้ซักลุงเอาดำนาก็ได้
อืม <laughs>
บ่จำกินกิน
อ่าเนาะถือว่า นั่นอยู่ดอกน้องตุ๊กกับบัดนี้ใหญ่แล้วบัดนี้ก็ เอาน้องเอานุ่งกันนั่นอยู่ดอก คอยเบิ่งเบิ่งนอกนำเด้อ
อ๋อ
<laughs> เอื้อยก็
มีกันน้องแล้วสิเบิ่งเอื้อยบัดนี้
อืม โดยเพราะว่า อ่าเอื้อยแต่ก็เพิ่นก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาแนวอยู่แนวกินเนาะว่าเพิ่นเอื้อยใหญ่เพิ่นต้องรับผิดชอบกับซุมเจ้า ช่วยเอาน้องให้เอื้อยนำ
บ่จำบ่จำ
อืม อืม อ่าถือว่าทางบ่เตียงซื้อพัดลมมาให้บัดอ่าสายไฟเนาะ
แม่นบ่มีไผอันนั้นบ่เตียงบ่หยอกสิเสียบสิหยังนี่เสียบใส่ก้นขี้น้องตุ๊กน้องติ๊กบ่
อืมเพิ่น
<laughs> เสียบใส่ก้นบัดนี้วะ
อ้าวเนาะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ
เก็บไว้
อ่าเดี๋ยวไปปรึกษาทางไอ้หมานเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิให้ต่อหรือบ่เนาะ
แม่น แม่นขอต่อนำแม่มานก่อนวะ
อืมขอต่อนำเพิ่น แล้วก็เฮาก็แล้วก็จ่ายค่าไฟช่วยเพิ่นเนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นให้ต่อนำ
เฮือนบ่าวมานก็เฮือนสาวกล้วยแล้วก็ เฮือนปู่สาวกล้วยน่ะได้ต่อนะ
อืม
สามเฮือนน่ะเด้เราก็ได้จักเราสิให้ต่อหรือบ่เด้เราก็ได้
โดยๆอ่าแม่นเนาะ
หลายเฮือนเลย
อ่าลองถามเบิ่งปรึกษาเบิ่งเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงน่าจะให้ต่ออยู่หรอก
โดย โดย
เพราะว่าเราต่อเราก็บ่ได้อัน ใช้แบบ ฟรีเราก็ต้องเราก็ใช้จ่ายอันค่าไฟฟ้าช่วยกันอยู่แล้วเนาะ
โดยโดย
อืม น่าจะให้ต่อนำอยู่ดอก ลองถามเพิ่นเบิ่ง
โดย
อืม อ่าโอเคเนาะซะเนาะเดี๋ยวเอาไปเบิ่งทางอันห้องน้ำก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
เลย โดยโอ้อันนี้บ่ของน้ำเพิ่น อืม โดย ก็เนาะอันนี้จ้างเลยบ่อ้ายนี่ฮะ จ้างบ่คือเฮ็ดเองโทษเด้อเสียงไมค์ เจ้าเฮ็ดเองได้บ่
เฮ็ดเอง
ห้องน้ำนี่ ขุดเองเฮ็ดเองได้บ่ อ๋อ คือว่า ขุด มีสองท่อเนาะแล้วก็วางตรงนี้ตาตูนี่เลย อืม อยู่แต่เสาเนาะ
เสา
เสากับสังกะสี ขาดไม่เส้นเฉพาะเจ้าว่าฮะ
ขาดไม่เสร็จ
นะจังไดก็ เฮ็ดต่อเติมไปเนาะ ถือว่ามีห้องน้ำนี่ก็สิ ง่ายอยู่ดอกบัดบ่ได้แล่นเข้าป่า <laughs> ห้องน้ำนี่แหละสำคัญที่สุดห้องครัวก็จังค่อยว่ากันอีกเนาะ เฮ็ดซอยกันเนาะกับลูกเขย
ช่วยกัน
ช่วงนี้ก็หยุดเฮ็ดนาแล้วเนาะ
เฮ็ดนา
อืมฝนบ่ตกก็ ลุยรถบัดนี้เนาะเฮ็ดกับลูกเขยคนละ เด็กคนละหน่อยมื้อเล็กละหน่อยก็แล้วแล้วล่ะ ได้อีดอกเนาะอ้ายก็เคยเฮ็ดอันวางแบบตีโครงห้างเฮ็ดเคยอัน เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานอยู่บ่
เคยไปนำเขาอยู่
เคยเนาะ
เคยอยู่
มันก็บ่ยากปานใดดอกเนาะเราสิเอากว้างส่ำใดก็ วัดเอา ฝังโครงห้างเอา โทเพิ่นก็วางนี่นี่พี่น้องเนาะ อ่ะโอเคเนาะสะเนาะอันเฮ็ดตามสบายแล้วได้เด้อ โดยโดย อ่าเนาะอ่านี่ก็ทั้ง อ่าเดินเนาะพี่น้องเอ้ย เพื่อนของบ่าวลำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่รูปร่างเนาะ อันนี้ก็ เป็นของปลูกของพังทั้งของอ่าเอ้ยนางเพิ่นมาปลูกพี่น้องเนาะเป็นผักบัวหมักพริกพริกมะเขือหมักหุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมีครบหมดเลย ติดกันเนาะกับเพื่อน มัน เสาแต่พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะอ้ายเฮากลับกันเด้อซะเด้อโดยเฮ็ดอ่าตามสบายเด้อเด้อ โดยอ่ะสบายดีอ้าย <laughs> เนาะ อ่ะน้องตุ๊กกับอ่าน้องแต่อ้ายกลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยโดยฮะกลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดีไหม
สบายดีอยู่
สบายดีไหมน้ำมือ โอ้ยพากิน
<laughs> อ่าเนาะป้าฮ้อนเนาะ
โดยมากับไพ่มือนี่
ฮ้อนอากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย อืม อืม เลยนะโอเคพี่น้องเนาะก็ แวะกลับมาอัปเดตถามไทยอีกรอบหนึงพี่น้องครอบครัวของสาว แต่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ตอนนี้ก็อยู่ร่วมกันเบิด สุขุสุคนพี่น้องอายุอ่าพักหนึงก็ไปลำให้ลำ อ่าปู่ย่าเนาะทางสาวแต่กับพี่น้องมื้อนี้ก็หยุด ทางพ่อเพิ่นก็เฮ็ดเกี่ยวกับห้องน้ำนี่พี่น้องเนาะ ขุดแปลงอยู่ของเรากะ อันนี้น่าจะแม่นเสาพี่น้องเอ้ย อ๋อน่าจะเป็นเสาห้องน้ำเนาะ สี่เสา เป็นเสากลมพี่น้องเอ้ย เสาเดี่ยมมันสิไข่อยู่พี่น้องเนาะนี่เป็นเสากลม อืมอ่ะจังไดก็ได้คือกันพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังดอกเนาะ โดยเดี๋ยวก็เราก็ น่าจะเฮ็ด ก็เฮ็ดค่อยไปพี่น้องเนาะ โดยในครอบครัวเพิ่นก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นซานเพิ่นเนาะ โดยตอนนี้ก็ป้าแดดร้อนพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะจังไดก็โอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงก็มาอัปเดตให้พ่อพี่น้องเฮาได้รับได้ชมเบิ่งนํกันอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย อ่าก็คือหนึ่งปัจจัยพี่น้องเนาะอ่าทางครอบครัวนี้พี่น้องก็น่าก็มีสายอ่ามีพื้นมีไผต่อจากอ่าบ้านใกล้เฮือนเคียงพี่น้องเนาะ อ่าแต่มาพักนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ให้ใช้นำแล้วว่าซั่นพี่น้องเพิ่นก็เลยกู้ เก็บเข้ามาไว้คือเก่าบัดนี้พี่น้องเนาะ โดยบัดนี้ก็ทางสาวแต่ก็สิได้ อ่าไปถามทางครอบครัวของอ้ายมานพี่น้องเนาะ ปรึกษาเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ต่อหรือบ่พี่น้องเนาะ โดยเพราะว่าสายไฟเราก็มีอยู่แล้วพี่น้องเนาะต่อไปก็ฮอดอยู่ดอกพุ่นแหละ ประมาณเกือบห้าร้อยเมตรเนาะพี่น้องเอ้ย โดยถ้าต่อได้ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็สิได้ใช้พื้นใช้ไฟเพราะว่าทางบ่เตียงก็ซื้อพัดลมให้เราแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ไฟบ่มีพี่น้องเนาะ โดยจังใดอันนี้ก็ อ่ารุ่นเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยสำหรับบ่เสียงนี่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะโอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะก่อนอื่นก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าบ่เสียงพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัย พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะจังใดก็ฝากให้พี่น้อง กดไลค์และกดแชร์ได้เป็นกำลังใจให้บ่เสียงนี่เด้อพี่น้องเนาะ โดยสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮากันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสบายดี